การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาสกลนคร เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บนเนื้อที่ สามสิบเอ็ด ไร่ เริ่มเปิดทำการสอนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นต้นมา ตั้งอยู่เลขที่ สี่สี่แปด ถนนสกลนคร นาแก ชุมชนนาอ้อย ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการวุฒินันท์จันทอง และรองผู้อำนวยการสี่ฝ่าย คือ หนึ่ง นางสาวมาริลาเหนือผล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร และรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ สอง นางสาวอมรรัตน์พิทักษ์วาปี รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา สาม นายสหเกษมจิต รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสกลนคร มุ่งเน้นและให้การสนับสนุนสถานศึกษา จัดกิจกรรมที่สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ความมีระเบียบวินัย จิตอาสา และสร้างสภาพแวดล้อมภายในและรอบๆสถานศึกษา ที่เอื้อต่อการเรียนรู้เรื่องธรรมาภิบาล และในการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทานสถานศึกษา พร้อมรับการประเมินด้านปัจจัย กระบวนการ และผลผลิต รวม หก ด้าน ตามรายละเอียดดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านคุณภาพนักเรียนนักศึกษา นักเรียนนักศึกษามีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีความรู้ความสามารถ และทักษะพื้นฐานที่จำเป็น มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์เสียสละ ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้ดี ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีความตระหนักในคุณค่าของภูมิปัญญาไทย ภูมิใจในความเป็นไทย และมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม นักเรียนนักศึกษา มีความรู้ความสามารถ มีทักษะเชิงวิชาชีพ มีสุขภาพแข็งแรง มีบุคลิกภาพที่ดี จิตใจแจ่มใส มีส่วนร่วมในกิจกรรม ดนตรี กีฬา และศิลปะ ด้านที่สอง การบริหารงานหลักสูตรและงานวิชาการ สถานศึกษามีการพัฒนาหลักสูตร การพัฒนาการเรียนการสอน การพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียน การพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา การพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ การค้นคว้า วิจัย การถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านที่สาม การบริหารการจัดการ สถานศึกษามีการพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐานครอบคลุมและเป็นปัจจุบัน มีการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา ด้านการบริหารงบประมาณและการบริการ ด้านการบริหารงานอาคารสถานที่ และด้านการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน ด้านที่สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน สถานศึกษามีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนต่อการจัดการศึกษา มีโครงการกิจกรรมเพื่อการอนุรักษ์และพัฒนาร่วมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ผลจากการดำเนินงานร่วมกัน เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมและสังคมชัดเจน ชุมชนให้การสนับสนุนการศึกษาอย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง รวมถึงการที่สถานศึกษาเป็นแหล่งวิทยาการในการให้ความรู้และบริการแก่ชุมชนด้วย ด้านที่ห้า บุคลากรและการบริหารงานบุคลากร ผู้บริหารมีลักษณะของผู้บริหารที่ดี ครูมีคุณลักษณะตามจรรยาบรรณครู บุคลากรสนับสนุนมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน สถานศึกษามีการจัดระบบบริหารบุคลากรตามความสามารถ เป็นตามหน้าที่ของบุคลากรอย่างชัดเจน มีการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากรทุกฝ่าย และพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง ด้านที่หก ความดีเด่นของสถานศึกษา ครู นักเรียน นักศึกษา มีผลงานทางวิชาการ นวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ สื่อการเรียนการสอน และงานวิจัย มีผลิตผลการเรียนการสอน และมีความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนมีอัตราการมีงานทำ และความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ จากความมุ่งมั่นปฏิบัติงานของทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายบริหาร คณะครู นักเรียน นักศึกษา ทำให้เกิดผลเชิงประจักษ์ในด้านต่างๆ ดังนี้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวสรัญญาพยุง นักเรียนระดับชั้น ปวช สาม แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น และเด็กเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง องค์การมาตรฐานดีเด่น ระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ งานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย อวท ระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดหนองคาย ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้านการอาชีวศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกียรติบัตรระดับนานาชาติ สมาคมส่งเสริมการประดิษฐ์และนวัตกรรมของประเทศอินโดนีเซีย มอบเกียรติบัตรผลงานความเป็นเลิศสูงสุด และงานประดิษฐ์อันทรงคุณค่า Special Award พร้อมโล่เกียรติคุณ นวัตกรรม กี่ทอผ้ากึ่งอัตโนมัติ Semi Automatic Loom นักศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับชาติ ทักษะการตัดผมบ๊อบเท คุยสไตล์แฟชั่น ระดับวิชาชีพระยะสั้น ประเภทเดี่ยว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดสุพรรณบุรี นางสาวมณีรัตน์ มงคล นักเรียนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่หนึ่ง แผนกวิชาการบัญชี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับชาติ การประกวดดนตรีไทยขลุ่ยเพียงอ ระดับ ปวช ปวส ประเภทเดี่ยว งานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย นายวุฒินันท์จันทอง ได้รับคัดเลือกเป็นบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ด้านการส่งเสริม การจัดการศึกษา ด้านวิชาชีพ และฝึกอบรมวิชาชีพ ให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เรือนจำจังหวัดสกลนคร นางเปมิกาทองสีดำ เป็นผู้เสนอผลงานตามโครงการ ความเป็นเลิศในการจัดการศึกษาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย ผ่านการประเมินในระดับชนะเลิศ ธุรกิจฟินเฮลตี้บายวิทยาลัยอาชีวศึกษาสกลนคร ชนะเลิศ ห้า ดาว ระดับชาติ และรางวัลรีวิวยอดเยี่ยม การประเมินศูนย์บ่มเพาะ ผู้ประกอบการอาชีวศึกษาระดับชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยอาชีวศึกษาสกลนคร ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ผลการพัฒนาที่เกิดกับสถานศึกษา อพสท ได้รับป้ายสนองพระราชดำริในงานพฤกษศาสตร์โรงเรียน ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ การประชุมวิชาการ และนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และฐานทรัพยากรท้องถิ่น ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธุรกิจเฮือนสมไทย บายวิทยาลัยอาชีวศึกษาสกลนคร ได้รับรางวัลโล่เชิดชูเกียรติ ระดับชาติสี่ดาว ในงานการประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาระดับชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบการประเมินปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี นางสาวมณีรัตน์ มงคล นักเรียนระดับชั้น ปวช สอง แผนกวิชาการบัญชี ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น และเด็กเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน วิทยาลัยอาชีวศึกษาสกลนคร ได้สร้างนักเรียนนักศึกษา รุ่นต่อรุ่นให้มีคุณภาพ เป็นคนดีคนเก่ง จบแล้วมีงานทำ เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน โดยที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสกลนคร ได้น้อมนำศาสตร์ของพระราชา เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และให้นักเรียนนักศึกษาได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ดังคติพจน์ของวิทยาลัยที่ว่า วิทยาลัยอาชีวศึกษาสกลนคร ผู้นำทางด้านวิชาชีพ สร้างโอกาสและความเสมอภาค ด้านการศึกษา มีรายได้ มีเงินฝาก มีอาชีพ มีอนาคต อาชีวะเรียนดีมีความสุข SNKVC One Team